พร้อมด้วยน้องโนเกียน้องนิวน้องโบนัสนะครับน้องนนท์น้องบอล นี่คือศิลปินฝ่ายชาย ส่วนหนึ่งนะครับในทีมงาน ของลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพลิเกในคืนวันนี้ นางณัฐพรโถมเกิด หรือว่า หมอเนนะครับสถาน พยาบาลสัตว์เก้าเก้าเก้า ซึ่งเป็นเจ้าภาพ หาศรรามน้ำเพชรมาแสดงใช้บน ถวายแด่หลวงพ่อเงิน ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองครอบครัวของเจ้าภาพ ไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวย รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก สำหรับคืนวันนี้พี่น้องที่ ชมไลฟ์สดอยู่ในเพจของพระเอกแบงค์สอน คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ วัดหิรัญญารามนะครับตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้วันที่สิบห้าตุลา สองห้าหกแปดไปพบกับพี่น้อง ชาววัดจันทาราม หรือวัดบ้านช้าง ตำบลโคกพุทธานะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง และคืนวันที่สิบหกพบกับพี่น้อง ชาวตำบลอุทัยใหม่ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหนความสวยงามตกอยู่ที่นั่น สำหรับงานการแสดงของลิเกศรรามน้ำเพชรตั้งแต่ เดือนตุลาเดือนนี้เลยนะครับพี่น้อง แปดเดือนเต็มๆครับงานการแสดง จะมีวันว่างแสดงลิเกอยู่สองคืน คืนวันที่สิบแปดธันวากับสิบเก้า นอกนั้นเต็มทั้งหมดนะครับพี่น้อง สิบแปด สิบเก้านะครับสิบเก้าธันวาเป็นวันเกิดของพระเอกศรราม แสดงคอนเสิร์ต ที่โลตัสอยุธยานะครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ไกลๆนะครับต่างจังหวัดไกลๆพี่น้องชาวต่างประเทศที่ไม่ได้มาชมหน้างานก็สามารถติดตามชม ทางกลุ่มปิดได้นะครับงานวันเกิดพระเอกศรราม แสดงคอนเสิร์ตที่อยุธยาซิตี้พาร์คหรือว่าโลตัสอยุธยานะครับ สำหรับเมื่อคืนก็ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีครับ คืนนี้มาพบกับพี่น้องชาวโพนทะเลจังหวัดพิจิตร ฟังการบรรเลงจากคีตาพิพาทรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณนกติ้ว
เสียงปรบมือครับให้กับศิลปินฝ่ายชายที่รำโชว์ได้เวทีครับท่านผู้ชมที่เคารพ